ในระหว่างที่เพื่อนกำลังยิงกัน กำลังเกิด <laughs>
หมอชุบกูหมอชุบกูสิ
กำลังเกิดนะแป๊บนึง
กูวิ่ง คือไอ้เหี้ยหมอแม่ง กูวิ่งมากูโยนสโมกปุ๊บกูโดนยิงล้มหมออีกคนหนึ่งอะแม่ง ไม่ชุบกู ชุบเพื่อนนะไม่ว่าแต่แม่งไม่ชุบกูด้วยทิ้งกูเลย
กระตุกมากเลย
ไอ้เหี้ยนี่รถใครเนี่ย
ยิงเพื่อนซะด้วย
ตรงนี้อะไรวะเนี่ย กูได้ยินเสียงรถแถวนี้ ไม่ใช่ของเพื่อนของเพื่อนไอ้เหี้ยเรือ
Smoke barrage ready.
ยัดแม่ระเบิด
อู้ ไม่เห็นมันได้ไงเนี่ย โอ้ยหมอเอางี้เลยเหรอหมอ
อ๋อมันก็ประมาณนั้นแหละวันธรรมดาวันนั้น หมอคนนั้นเป็นใครคนนั้นใช่กูหรือเปล่าเพื่อนรัก
น่าจะใช่ไม่ใช่ชื่อแจ๊ดตัวเจ
ไอ้เหี้ยเรือ
นู้นน่าจะสายปานแล้วล่ะ
ไม่น่าใช่
โอ้
ขวามือตรงเนี้ยมีคนอยู่ ระวังเรือด้วยเด้ออย่าชุบอย่ามาชุบกูหนีออกไป เรือมาเรือน่ากลัวมากตอนนี้
<laughs>
กูล่าเรือแป๊บเลย
นี่เพื่อนเราโคตรโหดอ่ะ
เพื่อนเราทำเรือ เรือมันหายไปไหนหรอวะ
นี่ เห็นไหม
โอเคโอเคเขาเห็นปีกอยู่
เพื่อนแม่งสโมกบังหรือว่า
โอเคเจอละ
ทีมมันไม่รู้
ไม่ใช่ของมันของมัน มันจะมี smoke ของอันนี้มันอยู่
มีหมอมาชุบว่ะ
โป๊ะ3 เม็ดเสร็จกู ไปลูกระเบิด มันสละเรือ
มองไม่เห็นตัวเลย
คนขับเรือมันขับไม่เป็นมันเลยเรียบร้อยเลย โอ้โหมาลวงกูอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ด้านหลัง มันจะขึ้นไอที
อุ้ย
นี่นี่นี่อยู่ตรงไอที
Didn't see that coming, did you?
เหี้ยแล้วแม่งให้กูไปเกิดอยู่หลังสุดด้วย
อืม
They've lost more than half of their troops.
โหไม่มิด ได้อยู่ได้อยู่เรากลับมาได้อยู่
เสียงเหี้ยอะไรอะ กำลังพยายาม รีหลังไป ไอ้เหี้ยพอยโดนยึดแล้ว
อืม รู้อีกนะอุตส่าห์แบบอืม เออ พลอยแตก เออ
Do not be
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อนนี่หวะ
Hold your ground.
กูงงรถใคร วิ่งกลับบ้านเลยด่วนๆ พายุมาวะ
อืม
Poseidon 6 has hit its mark. Launch the counterattack and take out GTI now!
สร้างอะไรเล่นได้บ้างวะ น่าจะมีอะไรได้อยู่ เอ้ยอะไรใครล้มแถวโอ้โห อาร์ทิลเลอรี่นี่หว่า
Let's spread a little panic.
อ่ะกลับไปตื่นตื่น
อยู่ตรงนั้นป่าวะนะ
อ้อมครับ
อยู่
อยู่ข้างหน้าเนี่ย ตรงเนี้ย
เห็นละ แต่มันทำอะไรไม่ได้ไง มีกำบัง
มีระเบิดไหมโยนใส่ได้เลย เดี๋ยวก็พัง ถ้าเรามีระเบิดเราโยนใส่ได้เลย อุ้ยเฮียเรือ
รถถังมารถถังมา
เย็ดเท่รถถังหน้าเราซะด้วย
รถหุ้มเกราะเนี่ยไม่ใช่รถถัง
สักอย่างแหละ ตอนนี้ไม่รู้กระสุนอยู่หน้านี่เด้อ ไอ้ยัดเข้โอ้โห โอ้โหโอ้โหเกือบแล้วกูโอ้ สโมกไป ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ทำบาริเคดเล่นก่อนเลยสัสไม่งั้นตายแน่
โอ้เรือมันเห็นนี่มันสแปมเลยแบบแม่งกะจะไปตุ๋ยเพื่อนมันซะหน่อยเออเรือมันอยู่ข้างนอกเห็นนี่มันสแปมยิงแบบบึ้ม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 เลย
เรือยักษ์ใช่ไหม
ไอ้ก็ตึงเกินน้องชาย
ไอ้เหี้ยรถถังไอ้ส้นตีน ไอ้ยักษ์เข้มันลงมาแล้วไอ้เหี้ย
Advised. Troops are attacking objective Bravo.
กูไปแล้วกูไม่หิวแล้ว กูไปแล้วไม่โดนกูหรอก แต่กูไอ้เหี้ย
อือหือ
รถถังส้นตีน อยู่ไหนแล้ววะ
มันจะออกไปละ
น็อตอย่าเพิ่ง
อ้าวอ้าวเกือบ
ตายเลยตายเลยตายเลย ไอ้เหี้ยเอามีคนชุบโอเคหมอชุบหมอชุบหมอชุบ
ไม่เพื่อน อ
ซ้ายื ใช่
ม
เฮ้ยอะไรนะเดี๋ยวกูไปล่าเรือดีกว่า
CI 1อ้าวหมอชุบหมอชุบ
ตายไหม ไอ้หมอชุบเหรอหมอชุบเหรออยู่ต่ออยู่ต่อกูอยู่กันโอเคหมอชุบแล้วตื่น
หมอชุบหมอชุบหมอชุบแต่ออกไม่ได้ไม่รู้ตำแหน่งศัตรู
แล้ว โดนสโมกกูอยู่แล้วมั้ง ชุดโชว์
รถถังรถถังรถถัง
รับทราบครับ โอ้โห
โอ้ย
ตายตู้
โคตรนัว
ยัดแม่ กูรอดได้ยังไงรถถังอยู่นี่ ตายตู้
โนจัด
ไม่ได้กินกูหรอกไปแล้วหลบใต้ดิน
เล่นอะไรดีอะ
ไอหน่วยล่ารถถังไหมล่ะเดี๋ยวพอเดี๋ยวกูตายแล้วถ้าไม่มีคนชุบตอนนี้เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนเลยกูจะล่ารถถังก่อน โอ้โห
Copy. Vehicle drop to target location.
รถถังแม่ง มันเหมือนมันมีเกราะอะไรสักอย่างด้วย ยิงแล้วไหลยิงแล้วมันไม่โดน damage เชี่ยไว้โดนยึด เกิดไกลเลยก็ได้มาเกิดด้านหลังเลย ไม่น่าทัน
Throwing whirlwind disc! Whirlwind disc release!
กูมารอเตรียมทุกอย่างดักรถถังดีกว่า
The enemy is more than halfway defeated. Keep guarding the sector.
ไม่ทัน นั่นคนเหรอน่ะ ฮะ
นั่นคนเหรอ
มองไม่เห็นเลย
เรารีบมาสร้างของอะไรดักอันนี้กันดีกว่า กูกลัวรถถังมาด้านหลังแค่นั้นแหละ น่ากลัวตรงนั้นอะ
เล่น M7 ดีกว่า
พายุน่าจะใกล้หมดแล้วมั้ง เอสร้างดัก
Artillery barrage ready.
โอเคดักสอง
All units, defend the key objective.
มีเรือเราอยู่มีเรือเราอยู่ โอเคด้านหลังก็มีพร้อมแล้ว รอ support รอ support ไหวเปล่าเพื่อนตรงนั้นอ่ะ กูว่าน่าจะมัน 7,000 แต้มน่าจะได้เยอะ โอ้ยใครเล่นปืนใหญ่ อย่าคิดว่ามึงมีปืนใหญ่คนเดียวไอ้น้อง
ไมโครแอดจัด
กูให้มึงด้านหลัง ปืนใหญ่อย่างน้อยมึงก็ต้องออกแล้ววะ
โอ้ยลูกจะหมดลูกจะหมด6
เหี้ยกลับไม่ได้
เม็ด
เนี่ยด้านหลังตรงนี้มีกล่องกระสุนอยู่
ไหนวะปัน หลังไหนวะ
อุ้ยเชี่ยตรงนี้ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้
อ้าว โอ้โห
มีอันนี้อยู่
<coughs> นั่นมันด้านหน้านี่เลย
มีกล่องกระสุนอยู่นี่ มาหยิบไว้ก่อนก็ได้
หยิบก่อนหยิบก่อนหมดแบบหมดคือหมดเลย
ไอ้เหี้ย อุ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย <laughs> RPG ลูกเดียวสี่ตัว อ๋อไอ้นี่มันพังพอดีมันไม่มีคนซ่อมเสร็จกู ลูกเดียวสี่คนนะครับ โหไฟเผาแม่งเลย
The enemy has taken objective Charlie.
เฮ้ยมีคนเข้า point มีคนเข้า point มา
อือหือ
ไม่รู้อยู่ไหนแต่มีคนอยู่ใน point ระวังมันมาวาง
โดดเลย ตกลงไปเลย
ฮะ
แล้วจะโดดขึ้นมายิงบนท่อกลับเป็นกระโดดตกลงไปเลย
โคตรไกลอ่ะ เฮ้ยรถถังแถวนี้รถถังแถวนี้รถถังแถวนี้ เอ้ยทำไมเมาส์ไม่โอเคเอากลับมา ว่าไงหนู ลงมา
อืม
ไปไหนครับน้องพี่ให้อีกลูก
อือหือว่าแล้วมันวิ่งขึ้นมาขวา มีหมออยู่ใกล้ๆนี้ไหม
ไม่มั่นใจไหนวะ
เฮ้ยหมอ แต่ตรงนี้มันต้องยิงคนก่อน
กูพยายามมองหาอยู่
ตรงนี้มันต้องยิงคนก่อน เพราะว่ามันดันมาแล้ว4ตัว5ตัว เป็นล้านปานอยู่ปานอย่าเพิ่งยิง
โอเค
เดี๋ยวลงที่ปาน
ได้ได้ได้แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยไฟเผากู กูโยนไฟแล้วเผาตัวเองไอ้เหี้ย
เย้ปานสวย
อ่ะ เกิดได้ไหมเกิดได้ไหมโอเคสวยลองด้านหลังกูโยนไฟแล้วเผาตัวเองไอ้เหี้ยจ้าปะ
แม่งเอ้ย กะไว้แล้ว แม่งพู
กูให้ไฟไปกู
สวยหมอ
ด้านหลังไป
อือหือ
อ๋อมันมาตรงนี้มันมาจากตรงนี้
มันเข้าเต็มแล้วมันเข้าเต็มเลย
เหี้ยขึ้นไม่ได้ไม่ยอมปีน
เออ ปานมันกำลังไปปาน
เกิดได้ไหมเกิดได้ไหม โดนยิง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 ทุกทางเลย
อยู่ข้างล่างเต็มเลย
เกิดได้ไหมเกิดได้ไหม
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ระวังนะระวังระวังระวัง อ๋อไอ้เหี้ยมอยู่นี่สัตว์ คิดว่ากูไม่ เห็นเห รอ
Enemy forces are down to half.
สโคปเหี้ยนี่โคตรโกงเลยอยู่ที่มืดอะ
This sector will be ours.
เราคืนได้แต่มันกำลังขึ้นมา
ได้อยู่อ๋อโน่นโน่นทางโน้น
หุย
ตาย
เอาอย่างงั้นนะเอานึกว่าชุบต่อ ปานข้างหน้าปาน วิ่งขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นมาแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว ซ้ายมือ
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงไม่ต้องมีเพื่อนยิงเลยยิงเลย
ลงมาแล้วลงมาแล้วเกิดได้ไหม
เกิดแล้วเกิดแล้ว
They won't notice a thing.
เกิดสวยๆลงด้านหลังน่าจะแถวเนี้ย
โอเค
มันจะมี น่าจะมีไอตัวนี้แน่ๆเลย
Throwing whirlwind disc.
ว่าละด้านหลัง ด้านหลังมีที่เกิดมีที่เกิดมีที่เกิด ตอนนี้เกิดละ ระเบิดอ้าย
<laughs>
วิ่งสุดชีวิตไอ้เหี้ยเข้าไปกินยันเกิดมาได้
หมอไม่ชุบวะเฮ้ยมีคนเข้ามีคนเข้าปั่นชุบไม่ได้
ยิงก่อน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 
โอเคมา
หมออยู่ไหนวะ ไอ้ที่ระยะหมอต้อง10 เมตรอะไม่มีใครมา
เมื่อกี้เห็นป่านแบบ สปินเลยอะ
วิ่งหลบชิบหายอะ <laughs>
เห็น
วิ่งหลบชิบหายอะไอ้เหี้ยมันมีคนวางเกิดแถวๆเฮ้ยเฮ้ยเรือใครอะ เรือใครด้านหลังอะทำไมเป็นเรือขาววะ ไม่รู้เกิดที่อะไรขึ้นพังทิ้งก่อนเลยแล้วกัน
อยู่ใกล้ถังน้ำมันนี่อันตรายมาก เข้าทางไหนวะ
สุดๆอะ
อ๋อฝั่งขวาเข้าเต็มเลย
เผาแม่งเลย
Tango down!
โอ้ยซ้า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 ยเยอะ มีรถมาด้วยวะ
อือฮึ
กูหลบแป๊บเลือดไม่มี
Roger that. Artillery barrage incoming.
วัดโอ้โหไอ้เหี้ยแม่นไอ้สัตว์
We successfully defended the key objective.
ฮะกู 15,000 เหรอ
Let's spread a little panic. Didn't see that coming, did you?
มันจะอยู่แถวๆด้านล่างเกิดแถวๆด้านล่าง กูเรียกเหี้ยอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ รถถังมึง ว่าไงน้อง
อืม
ทำไมรถถังมึงนี่ได้วะ เออยิงที
Artillery barrage ready.
ผมครับ มีพลเมืองดีโยนกระสุนให้รถถังหายไปไหนแล้ววะ พายุหมดแล้วพายุหมดแล้ว
วู้เกือบตาย
แถวนี้แน่เลย
เฮ้ยรถถังปะทะเรือ
เฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะรถถังมันโลมาก รถถัง RPG เม็ดเดียวร่วง
ตรงไหนวะ หน้าไซใช่ไหมแถวหน้าไซ ปะ
Yes sir sir yes sir
เฮ้ยระเบิดไปแล้ว <laughs> ลอยไปแล้วลอยไปแล้ว
ศัตรูเข้าข้างหน้าปานเต็มเลย
ไอ้เหี้ย
มันวางจุดเกิดอะไม่รู้วางตรงไหน
Be advised,
น่าจะเป็น จุดเกิดเล็กว่ะ
enemy troops are attacking
นั่นไง
ไม่ใช่เกิดใหญ่ โอ้มีคนเดินเข้าไฟกู what the fuck อ๋อเรืออยู่นู่นเรืออยู่นู่นระยะ200 เมตร
Fuck
The enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector.
กูลงบนเรือไปเลยนั่นแหละไอ้น้องแล้วแม่งก็จะแตกป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะออกมาเพื่อนไอ้เหี้ยเรือดิบว่ะโป๊ะ <laughs> เรียบร้อยระเบิดโกรธแมนสาใจแบบ
โอ้โห
มีคนเข้าอ่ะอ๋อซ้ายล่างซ้ายล่างขนาดนี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้กัน
I need ammo I need ammo เฮ้ย
ส่งไฟไปแล้ววิเผาโดนว่ะออนคูลดาวกูกลัวว่าแบบกูยืนอยู่บนไอ้ถังน้ำมันแล้วมันจะระเบิดแล้วกูตายนั่นแหละเผาโชว์เฮ้ยเรือซิ่งมาอีกลำเรือซิ่งมาอีกลำ
โอ้โห
ไอ้ไม่โดดออกเรือ
ยิงตั้งนาน
มันโดดออกเรือมันโดดออกเรือ
Help me please โอ้
มันโดดออกเรือไอ้เหี้ย ระเบิดเรือทิ้งระเบิดเรือทิ้งเออ
เนี่ยต้องปล่อย artillery แล้วมั้งเนี่ย
ถ้าปล่อยได้ก็เอาลงเลยก็ได้มึงคิดว่ามันอยู่ตรงไหนมึงจัดเลย
มันกระจายอ่ะมันแบบไม่กระทุน
เผาแม่งไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นเลย
ตายโปรตุเกียนไอ้สัส
They're almost gone.
มันชอบขึ้นมาทางเชือก
Keep fighting. Make sure that we get the final victory.
เฮ้ยว่าไงจิมมี่
เฮ้ย what's up bro
เรื่องมันเพื่อนนี่แล้ว
รถถัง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 เสียบอ่ะ
เจอละเจอละเจอละ
สิจ้า
ก็โอ้ยเหี้ย
เรื่องหนึ่งนะ
แม่นแม่นแม่นเหี้ยจิมกดออกเศร้าอะไหน เผาเบรกก่อนแม่งลั่น เหมือนจะเห็นรถถังละ เหมือนจะ
Requesting missile strike on coordinates. Over.
ไอ้เหี้ยแม่ง artillery ลงตรงถังน้ำมันแล้วกูยืนอยู่
Guided missiles launched.
แล้วกูยืนอยู่บนถังน้ำมัน
<laughs>
ของใครวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย กูแบบเฮ้ยเหี้ย artillery ลงบนถังน้ำมันแล้วกูยืนอยู่บนถังน้ำมันตูม
Target eliminated.
ไปเลย
Roger that. Artillery barrage incoming.
ไม่น่าจะของเพื่อนเว้ยเพื่อนเราน่ายิง
ว่าใช่แหละไอ้เหี้ย
Silent assault.
<laughs>
ไม่งั้นคงไม่ฮาขนาดนี้
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie.
เพราะว่า รู้ไหมทำไมมันไม่ขึ้นชื่อคิวเว้ย
Strategic beacon deployed.
ถ้าเป็น recon มันน่าจะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเรียกอะไรไม่ได้เลยของกูตอนเนี้ยกูอยากเรียกแต่กูก็เรียกไม่ได้อ่ะกูมีแต้มอยู่ 19,000อ่ะ
อือหือ
กูเรียกรถได้ทุกชนิดอ่ะ
Guided missiles launched.
กูเรียกรถถังแม่งก็ได้12,000มาเลย
Copy. Vehicle drop to target location. We've held the line
อู
เรียบร้อยจบ
and the sector is
้
รถ
secured.
จุดพลุ
ถังลงถึงพื้นพอดีอ่ะ แบบ
Operation complete.
จุดพลุปิดเกมโคตรสวย
overkill สัตว์อ่ะ
Well done.
กูเรียกลงรถถังลงมาปิดด้วยแบบมาดิไอ้เหี้ยถ้ามึงยังไม่จบกูจะจบมึงให้ แม่งพร้อมสัตว์อ่ะ